นะครับนี่บรรยากาศนะครับ มา นัดกันเข้าป่า ครับนี่ทีมงาน เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ อันนี้ก็มีทีมงานทางสุรินทร์ครับทั้งหมดครับทีมงานด้วยกันนะครับนัดหมายกันมา เล่นเข้าป่าครับก็ตอนนี้ บ่าวเจสกอร์อยู่ที่0นะครับนะบรรยากาศก็ลมนะครับ อันนี้ตัวเล็กนะครับ ลูกชายของนครนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะติดตาม จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม บรรยากาศครับกำลังจะปล่อยตัวครับ หาหมายนะครับตอนนี้ครับ โอ้เยอะแยะเลยนะครับ สายล่าก็มานะครับ นี่ทีเด็ดนะครับในค่ายนะครับ อันนี้พี่ชายนะครับนคร ตอนนี้กำลังจะลงปล่อยลงหมายนะครับ จับจองพื้นที่ได้เลยนะครับตอนนี้ นกหนึ่งตัวแย่งกันนะครับ10 คนนะครับ บรรยากาศนะครับ มีชัยก็มานะครับมีชัย อาจารย์สงครับผม ไปทุกที่นะครับตรงไหนที่มี นัดเข้าป่าไปทุกที่นะครับอันนี้ทีมงานนะครับทีมงานกันเองทั้งหมดนะครับ ครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ
เอานี่เอา ตามไปอีกไปหานางติ๊กให้เจอ
ขับรถไปยังไงขับรถเอง
นักสติ๊กหายแล้วนะครับตอนนี้ ไปวางไว้ตรงไหน
วางไว้ต้นใต้ต้นคูณ
ต้นคูณไม้ไหนไม้ได้กันนะ หนังสติ๊กหายแล้วนะครับดีเซลเล็ก
อืม
ไอ้บรรยากาศนะครับรอทีมงานนะครับ เพื่อที่จะไปหมายใหม่ต่อ ก็พูดคุยพบปะกัน
เดี๋ยวถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อนไปอุทุมพรวันนั้นใส่เสื้อนี้ไม่ได้เพราะถอดออกได้เลยนะ เดี๋ยวถอดออกใช้สูตรเก่ากันใช้สูตรเก่ากัน
ใส่เสื้อสายล่าใช่ไหมถึงจะได้
ใส่เสื้อนี้ไปอุทุมพรเมื่อนั้นว่าได้ถอดเสื้อออกนี่ได้เลยไปลักไหนวันนี้
<laughs>
ไปหมายเลยวันนี้
อ่า
ผมว่ายกเลิกไปเลยวันนี้ลมมันแรงครับเอาไว้วันใหม่ครับค่าสมัครก็เอาไว้เท่าเดิมใครได้แต้มก็นับไว้
ขอวางใกล้ๆได้ไหม
โอ้ได้เลยครับจัดให้มาตรงนี้เลยคนละฝั่งอยู่ตรงนี้มา
จุดคูเลยงั้นจอดจุดคูเลย
ใกล้กันเลย วางใกล้ๆ
เอามาตีกันทำไม
ไหนรอใคร รอใคร
บรรยากาศนะครับรอทีมงานมาครบเพื่อที่จะ ไปหมายใหม่นะครับอันนี้ก็
แต่ว่าทิ้งกลางทางเลย
เป็นงานแข่งเหมือนกันนะครับแต่เป็นแข่งแบบภายในนะครับ ก็มาได้ทุกพื้นที่เหมือนกัน นะครับอยู่ที่ใครจะมาใครสะดวกมานะครับ นะก็บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้แหละ อยู่ในจังหวัดนะครับอันนี้อยู่ในจังหวัด
ถ้าคนแถวนี้มาจันบอกผมจะเดินไปบอกมันอยู่เทศไปไหนครับผมตอบนกครับ
นู่นนะครับ วันนี้ครับ
เทเบาๆหน่อยครับผมตอนนกครับ
นี่ก็พบปะพูดคุยกันครับ อันนี้ก็สายล่า นะครับมีเมืองช้าง นะครับแล้วก็สายหมานบุรีรัมย์ นะครับ
ไม่ต้องตรงเองเองเดินตรงเว้ย
ครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ
ไม่ เดินตรงก็คือหมดเลย
นะครับ ในบรรยากาศที่มาเล่นในวันนี้
ไอ้เฮิร์น
นะครับผม
ทุกคน
โอเคนะครับก็ติดตามต่อไปครับผม จันสันได้แต้มไหมครับ ได้แต้มไหมนี่ ได้แต้มไหม นี่ทีเด็ด ทีเด็ดในงานครับเอาตัวไหนมาวันนี้เอาตัวไหนมา
เล็ก
ดีเซลเล็กนี่นกกระโจมนะครับดีเซลเล็ก มือน้ำ
หนึ่งสองสาม
บรรยากาศกินข้าวครับกินข้าวเที่ยงครับวันนี้กินข้าวเที่ยงครับทีมงานครับ
มากินข้าวครับ
ถามเราวงเลยถามเราวงเลย
กับข้าวมีอะไรบ้างครับกับข้าว
แซ่บคือเก่าเหรอครับ
โอ้โห
อาหารสิงโต
ตำปูปลา
อาหารสิงโตครับผม
ตำ
อาหารสิงโต
หมูยอมก็
ครับเอาตำส้มตำด้วยครับ
บรรยากาศหมอร้านครับหมอร้านอาหารสิงโต
หน้าได้ทางหน้าที่ทางอุบล เกือบเขียว
บรรยากาศครับ
ประเทศมันก็เฮ็ดทุกสนามโอ้ สนามนั้นผมไปเล่นจน ไม่มีที่มาลงสู้แล้วแถวนั้นอ่ะก็แปลกไปนำกันสองคนเนาะลงว่าน่ะจะเก่งยันว่าเลยหมอเป็นน้ำบ่ได้พ่อตัว มันน่าเกลียดตรงนี้มันทำทุกสนามเกินอย่างนี้นะ นกเขาเก่งยาต้องเข้าใจดิ เข้าใจนกเขาเก่ง เหนียวนอกจากนั้นเหนียว อย่างวันนั้นมันมาตั้งสามสี่มาจากตลาดก็ได้แชมป์